สวัสดีครับผมแจ๊ค สามง่ามนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู แหวนหลวงพ่อขวัญ วัดบ้านไร่อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรนะครับ วันนี้เราจะมาดูแหวน เขาเรียกแหวนลงยา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ แหวนแบบนี้นะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อย สี่สิบ นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แหวนรุ่นนี้ อา ออก เนื่องในงานฝังลูกนิมิต วัด สุนทรเกตารามนะครับหรือวัดปวกสูงนะครับ อยู่ตำบลบ้านนาอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรนะครับ เมื่อก่อนตอนปี สี่สิบ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่า แหวนรุ่นนี้ตอนที่ท่านไป อุปถัมภ์น่ะ จะตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านนาเมื่อก่อนเป็นอำเภอสามง่ามนะครับตอนหลังมาย้ายไปเป็น อำเภอวชิระบารมีนะครับ ในส่วนของ แหวนนะครับ ด้านหน้าที่ลงยาครับจะเป็น ลงยา สีแดงแล้วจะเป็นรูปหน้าท่านนะครับ เป็นหน้าท่านนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นลายฉลุนะครับ เป็นลายฉลุแต่ว่าฉลุไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทะลุนะครับ เป็นรอยลายฉลุ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ส่วนใต้ท้องวง จะมีคำว่า หลวงพ่อขวัญ ปวโรนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เขียนว่า วัดบ้านไร่ สองห้าสี่ศูนย์ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อปี สี่สิบ ผมก็ได้ไปร่วมงานด้วยเหมือนกันนะครับ ไปร่วมงานฝังลูกนิมิตที่วัดปกสูงนะครับเพราะว่าห่างจาก บ้านผมก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลงยาสีแดง ครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นลงยาสีฟ้านะครับ ด้านข้างก็จะเป็นลายฉลุเหมือนกัน เป็นลายไม่ใช่ลายฉลุครับเรียกผิดต้องเรียกว่าลายกระหนกใช่ไหมครับนี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหน้าท่านนะครับอันนี้ลงยาสีน้ำเงิน ใต้ท้องวงก็จะเหมือนกันนะครับจะมีคำว่า หลวงพ่อขวัญปวโรนะครับอีกฝั่งก็จะเป็น วัดบ้านไร่ สองห้าสี่ศูนย์นะครับ นี่นะครับ ผมว่าสวยงามนะครับ แหวน แหวนรุ่นนี้นะครับ อีกอย่างเป็นเนื้อเงินด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นสีฟ้า แล้วก็จะมีสีเขียวนะครับ นี่ครับ สีเขียว นี่ครับ หน้าท่าน สี่ศูนย์ ตอนนั้นท่านก็อายุประมาณ น่าจะเก้าสิบแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้ท่านไปอุปถัมภ์ อ่า ที่ วัดปวกสูงครับ ชื่อเรียกยากจริงครับ เพราะว่าคำว่าวัดสุนทรเกตารามนะครับ ชื่อ ชื่อ ชื่อใหม่ครับ เมื่อก่อนชื่อวัดปวกสูง นี่ครับ เป็นลายกนกสวยงามนะครับ ผมว่ารุ่นนี้น่าใช้นะครับ ประสบการณ์ก็น่าจะเยอะแล้วครับเนี่ย นี่ครับ หลวงพ่อขวัญ แล้วก็ พศ สองห้าสี่ศูนย์นะครับ ผมว่าใช้แทนแหวนตะกร้อได้เลยนะครับ รุ่นนี้ เพราะว่าแหวนตะกร้อก็จะมีเหมือนกันนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ นี่นะครับ นี่สีเขียวนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นน้ำเงินเข้มเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นหน้าท่านเหมือนกัน นะครับ หลวงพ่อขวัญชัดเจนนะครับ ปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับ ให้ดูหลายๆวงนะครับ ได้ จะได้ดูหลายๆแบบ นี่ก็สีแดงเหมือนกัน นี่ครับ หลวงพ่อขวัญ สองห้าสี่ศูนย์นะครับ รุ่นนี้ผมรู้สึกว่าเก็บเยอะเหมือนกันนะ เนื้อเงิน อันนี้ลงยาสมัยเก่าเลยเนี่ย อันนี้ อันนี้สีก็จะซีดๆหน่อยครับ เดี๋ยวให้ดูหลายๆวงพร้อมกันก็ได้ครับ นี่นะครับ นี่ครับ สีแดงครับ สีแดง สีฟ้า นี่ครับ เป็นหน้าท่านสวยงามนะครับ ลายกนก นี่สีเขียว ผมว่าสีเนี่ย น่าจะแบบ คนเกิดวัน พุธสีเขียวอะไรเงี้ยครับ สีส้ม แต่สีส้มผมก็ยังไม่เจอนะครับ เกิดวันพฤหัสอะไรเงี้ย ผมเจอแค่สีเขียว สีแดง สี สีน้ำเงินนะ หรือสีฟ้าเนี่ยครับ นี่ครับ สีฟ้าเนี่ย ที่เจอที่ที่ที่แตกต่างจะมีที่ผมมีนะครับ จะมีสี่สีตอนนี้ครับ ผมว่าสวยงามนะ ผมว่ารุ่นนี้ ครับ อ่า ถ้าไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เดี๋ยว คลิป ต่อไปจะมา ให้ ให้ทราบถึงรุ่นต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมา มาบอกอีกทีนะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณมากครับผม